เบิ่งดูล่ะ ในหญ้าแหน่ กากแหน่ หัวแกบแหน่ เบิดซุอันซุแนว มันสิไปตักมาได้จั่งใด มันสิบ่นึ่ง บัดถ้าเราไปแช่มันยัง มันยังผุขึ้นเด้ เห็นว่าจั่งซี้เนาะ เม็ดข้าว เม็ดหญ้าดำดำนี่ พอเราไปแช่แล้วมันมันมันบ่ลอยขึ้น มันสิไปมันผุ คล้ายคล้ายว่าเม็ดมันตึงขึ้นใหญ่ขึ้น เวลาเราไปนึ่งเม็ดใหญ่กว่านี้ดำปื้อปื้อพี่น้อง อุ้ย พี่น้องไปไทมาก็บ่กล้าหามาสู่เพิ่นกินดอกอยากอาย เขาสิว่าเราขี้คร้านเนาะ บ่เก็บฮอดกากข้าวบ่เก็บฮอดในหญ้าในยู อุ้ย คักหลาย เนี่ยนี่นา นาหว่าน นี่เพิ่นเฮ็ดข้าวนาหว่าน มันก็สิประมาณนี้ แต่เก่านี่ของเจ้าของก็จะเป็นข้าวนาดำ ข้าวข้าวกินจะดำเอา มันยังบ่มีในหญ้า บ่ได้หัวซาเดะพี่น้อง สีแล้วก็มาตักมาซาวซาวรินน้ำออกก็จบก็ใส่ออกจักสองรอบสองเทื่อนี่เนาะ ก็มาโลดก็นึ่งกินบ่มีเดะ อันนี้มันหลายหลายเบิ่งแหน่ ข้าวเพิ่นเอามาแลก ข้าวก็ข้าวนาหว่านเนาะ มันก็บ่คือนาดำนั่นล่ะ อะ เก็บไปนี่ล่ะ ประมาณถังหนึ่ง ยามใดล่ะสิแล้วอยู่นี่ เอาสู้สู้